ก่อนไหม
ใช่ไหมโอเค ก็สวัสดีลูกๆชั้นป .6 นะคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ เท่าไหร่ลูก ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เล่มสีเขียวนะคะ ในหน้าที่ 82 แล้วก็หน้า 83 นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวคุณนุ่นจะให้เด็กๆทำในข้อคี่นะคะ ข้อคี่ก็คือข้อ 1 3 5 7 9 11 นะคะ ทั้งหมดก็คือ 6 ข้อนะคะ เดี๋ยวคุณนุ่นจะทำในส่วนของข้อที่ 1 ให้เด็กๆได้ดูนะคะตัวนี้เราจะแปลงจากเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนะลูก เราจะมีวิธีการทำยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นโจทย์คือ3ส่วน5นะคะ ในบรรทัดแรกให้เด็กๆลอกโจทย์เลยนะคะลอกโจทย์มาเลยลูก3ส่วนด้วย5นะคะ เท่ากับ ทีนี้เด็กๆคิดว่าต้องทำให้ตัวส่วนเป็นอะไรลูก ทำให้ตัวส่วนเป็นอะไรคะ10 100หรือว่า 1,000 ลูก ถ้าส่วนด้วย5ต้องทำให้เป็น10นะคะ เพราะว่า5นี่สามารถทำเป็น10ได้นะคะ เราก็จัดการ5คูณอะไรได้10ลูก คูณ2ทั้งเศษและ ส่วนนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะบรรทัดต่อไปลูกเท่ากับ3คูณ2ได้อะไรคะ ได้6นะคะ6ส่วนด้วย5คูณ2ได้10นะคะ แน่นอนว่าเราจะได้อะไรลูก6ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมได้อะไรลูกช่วยครูตอบเลยนะคะ0 จุดอะไร0.6นะคะ0.6เขียนลงไปเลยลูกเนี่ยได้คำตอบแล้ว ยากไม่ยาก แค่นี้เองนะคะไม่ยากเลยได้ 0.6 ค่ะแสดงว่าคำตอบในข้อที่1ได้ 0.6 นะคะ มาต่อในข้อที่11นะคะเดี๋ยวคุณนุ่นจะทำให้เด็กๆได้ดูนะคะตัวนี้เป็นจำนวนอะไรลูกช่วยครูตอบนะคะจำนวนอะไร จำนวนคละใช่ไหมคะจำนวนคละครูนุ่นบอกว่าวิธีการที่เราจะแปลงจากจำนวนคละให้เป็นเศษเป็นทศนิยมนะคะให้เด็กๆแยกออกก่อนเราเรียก129ว่าอะไรลูก เราเรียกว่าอะไรลูก จำนวนอะไรใครตอบได้จำนวนเต็มหรือว่าจำนวน
นับ
จำนวนนับนะคะคุณครูจะแยกออกนะลูกแยกออกจากกันตอนแรกมันติดกันใช่ไหมทีนี้จะแยกออกมาให้มันอยู่ ห่างกันนะคะแสดงว่าถ้าสมมุติว่าคุณครูแยกออกมาห่างกันแบบเนี้ย เด็กๆคิดว่ามันต้องเป็นเครื่องหมายอะไรอยู่ตรงนี้ลูก
บวก
เครื่องหมายบวกนะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อลูกเด็กๆมองไปที่21ส่วนด้วย105ลูกแม่อะไรตัดได้
แม่ห้า
แม่ห้าตัดได้เหรอลูก ไม่ได้แม่อะไรคะ แม่อะไร
แม่หนึ่ง
สาม
แม่3ตัดได้ลูกแม่3ก่อนก็ได้นะคะคิดไม่ออกเอาแม่3ก่อน3อะไรได้21ลูก
สามเจ็ด
3 7 21ตัดเลยค่ะ3อะไรได้10ใกล้เคียงสุด
สาม
3 3เป็น9นะคะ
สามห้า
3 5 15 7กับ35แม่อะไรล่ะตัดได้
ห้าแม่เจ็ดแม่เจ็ด
แม่ 7นี่เห็นไหม7 7อะไรได้35 7 1 7 7 5 35แสดงว่าเศษส่วนตัวนี้เนี่ยเขียนใหม่ออกได้เป็นอะไรลูกอันนี้เป็นบรรทัดที่ 2นะคะบรรทัดที่2นะลูก
เจ็ดห้า หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้า
เราก็จะได้129บวกกับ1ส่วนด้วย5พอเราได้ตรงนี้แล้วลูกเราต้องทำให้ตัวส่วนเห็นไหมส่วน5ตรงนี้ลูกทำให้เป็น10เป็นร้อยหรือว่าเป็นพันคะเป็นอะไรที่มันง่ายที่สุดลูก
เป็น10
เป็น10ให้มันง่ายที่สุดก็คือทำให้เป็น10แสดงว่าต้องคูณอะไร
คูณ2
คูณ2ทั้งเศษและ
ส่วน
ส่วนนะคะคูณ2ทั้งเศษและส่วนนะลูก บรรทัดที่3นะคะ129บวกเขียนเหมือนเดิมนะเพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรเขานะคะ129เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมลูกจัดการเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนโอเคไหมคะ1คูณ2ได้อะไรลูก
2
ได้2ส่วนด้วยอะไรลูก ส่วน 10บรรทัดที่4
10
129บวกกับ2ส่วน10ทำให้เป็นทศนิยมได้อะไรลูก
0.2
0.2
มองไม่เห็นใช่ไหม
ครับ
มาทำให้หน่อย เดี๋ยว 0.2 นะคะลองไม่เห็นใช่ไหมลูกมันต้องค่อยเลื่อน129บวก 0.2 ได้อะไรลูก ถ้าใครคิดในใจไม่ได้นะลูกให้ตั้งทศนะคะตั้งทศยังไงให้เด็กๆเอา129ตั้งลูกจุด00ไปเลยนะคะบวกกับ
129.2
0.2 ลูก ก็คือทำให้ จุดทศนิยมมันตรงกันนะคะเด็กๆก็จัดการบวกจากข้างหลังไปข้างหน้าเลยโอเคไหม0บวก2ได้อะไรลูก0บวก2ได้ ได้2จุดทศนิยมใส่เหมือนเดิมนะคะ9บวก0ได้อะไรลูก ได้9นะคะ2แล้วก็1ก็ดึงลงมาเลยลูก คำตอบก็คืออะไรลูก 129.2 นั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในข้อที่1แล้วก็ข้อที่11ที่คุณต้องทำให้เด็กๆดูนะคะสำหรับงานในวันนี้เด็กทำในข้อคี่นะคะในหน้า82และก็83นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ